จับมือเธอโลกนี้ก็เปลี่ยนไปมากมาย คำว่ารักมันก็ชัดในใจเพราะเธอ จริงๆ แค่คือจริงๆ
สวัสดีครับ ผมจิมมี่จิตรพลนะครับรับบทเป็นหมอกครับผม
สวัสดีครับ sea_tawinan ครับ
เอาละครับ
ตอนแรกคือเราไม่เคยเห็นภาพนี้เลย จนมาถึงเรื่องนี้ทำให้ผมรู้สึกว่าแบบทุกคนก็ยังเหนียวแน่น แล้วก็คอย support ผมกับเฮียอยู่เรื่อยๆ ผมรู้สึกประทับใจมากๆ แล้วก็ขอขอบคุณมากๆครับที่ยังไม่ห่างหายกันไปครับ ก็รู้สึกว่า Last Twilight นี่แหละ เป็นสิ่งที่น่าจะให้เขาเรียกว่าอะไรเอ่อ
เชื่อมโยงระหว่าง
อ่ะเชื่อมโยงผมว่าผมว่าเป็นการตอบแทนแล้วกันในสิ่งที่พวกเขา support พวกผมอ่า
ขอแสดงความยินดีกับทุกคนครับ Congratulations for get a ticket พวกเราก็มาลุ้นกันนะครับ ผมอยากจะฟังทุกๆคนว่า React ตอนดู อี พี สิบสอง เป็นยังไงนะครับ ซึ่งเอ๊ะขำกันใหญ่ขำกันใหญ่ <laughs> ซึ่งพี่ออฟเขาบอกผมมาว่าจิม อี พี นี้ไม่ธรรมดา
เออ
เป็น อี พี ที่ตั้งแต่แกทำงานมานะครับ แกไม่เคยตัดซีรีส์เรื่องไหน เสร็จตอนตีสามของวันที่จะฉาย ใช่งานหนักมากจริงๆเรื่องนี้แล้วก็สำหรับวันนี้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณแกด้วยนะครับ ขอเสียงให้พี่ออฟหน่อยครับ
เย้
namtantipnaree นะคะรับบทเป็นพอใจค่ะ
เย้
ครับ สวัสดีครับมาร์คภาคินนะครับรับบทเป็นไอซ์ครับ
สวัสดีค่ะ ฟิล์มรัชชานันท์นะคะรับบทเป็นจีค่ะ
สวัสดีครับโอมธีรกรครับรับบทเป็นออฟครับ
ผมออฟนพณัฐพุ่มกับครับ
เมียอ่ะฝากบอกแฟนๆของ Last Twilight หน่อยกับก่อนจะได้ดู อี พี สิบสอง ครับ
อยากให้ทุกคนที่ระแวงกันมาโดยตลอดเปิดใจแล้วก็จอยกับสิ่งที่ตัวละครจะพาไปและอยากให้ทุกคนเอาใจช่วยกับตัวละครที่กำลังจะได้ดูในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ครับ
ครับ
แล้วก็ หวังว่าทุกคนจะซาบซึ้งมีรอยยิ้มถึงจะมีน้ำตาก็เป็นน้ำตาแห่งความสุขครับ